เป็นที่อบที่ีปพี่ี่ายไปอู่ไม่กับาตรนี้อ้าที่นี่เราบขึ้นะ่วเลยร้แล้ล่ะไม่จริงไม่จริยีู่ลาบ้าไม่เลเลยที่องนล่องเรือทีแล้วอมีวาพี่ม่าใไ่กตจมากันจะพห่รูกูอที่อ่าวนกนีแล้วชอบมากเลยเลย မမလေးကြော်ဝယ်ပါလေဂျီနူးလုပ်ပြမယ်။โอเคโอเคလာလာလေးလုပ်ပေးနော်။โอเค။ကျွန်မဦးဆောင်လဆဲလေးလုပ်မယ်။โอเคခရမီလဆဲလေးယောဝါဘီ။ဂျီနခုလေးကဘယ်ဟာလေးချင်ကောင်းမလဲ။ပုံပုံလေးပုံပုံလေးကြိုက်ရောပုံပုံလေးတော့လုပ်ပေး။โอเค นี่พอมา Böyle กันมั้ยว้าชื่ออะไรที่ตาบีไม่สอดตาอู้เลยอ่ะดิล่ะมีอ่ะเทหมามาเนี่ยดิอ่ะเลโอช่องกันนะมาเราจะจะสอดอ่ะมาดิอ๋อเอ้าอ่ะตะนายๆยอดสังค์ไปวะยุเลยอ่ะบีอ๋อหม่อมหมาอ๋อเลยอยู่ก็หม่อมเลยเลาะไปอ๋อ คีติปมาสปริงเกิล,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 ลี่ทลไลเมโอ้พี่อ๊ะเล่นราดตอนเทไลเมไม่กลัสาวาที่มาอกมเลี้ีี่จะข้ิดหก,ก็คออมเมคมาดีครมรี่แบป่าล้วเโอเคว้าพี่อเปล่นงบบเทไเม ကလေးအဝတ်ပီးစက်ကလေးစိုက်စရာလေးជីနုတို့မျိုးဒီအိမ်လေးလေးစိတ်ဝင်စားရတဲ့ဆိုရင်ဓာမျိုးလေးလေးကိုစိတ်ကြိုက်ရွေးပြီးအော်ဖိုင်ကြည့်လိုက်နော်